มาแล้วผู้ชมฮะ ไปกันดีกว่าครับผม ทางนี้ใช่ไหม โอเค ไม่เสียเวลาไป
Grass green,
หญ้าเขียวไหม
birds fly, do cats eat bats, rats shit gnats?
เปิดดิ เอา
Mainframe's not your playground, Murphy.
หุ้ย
Come on.
อะไรอ่ะ
Evac announcement. Broadcast it across all frequencies and let
เฮ้ยเท่ว่ะผู้ ชม นี่ครับผมคีอาร์ดูลิฟใช่ปะ เย็ด
get moving.
มามา
Sheesh.
ให้ตายสิใครเขียนบทแถลงการเนี่ย
Who wrote this manifesto?
Really need me to answer that question?
อยากให้ตอบคำถามแล้วไหมล่ะ
Jesus, Johnny.
พระเจ้าจอห์น นี่นายสี่หรือล่มแล้วนะ
Fell off the deep end. That's coming from a chair jock.
มาจากก้นบึ้งอันอันบึ้งของนายจริงเลยไปเร็ว
Get ready.
คิว
Don't get yourself
คิว หูปืนโคตรแรงเลยอะไรวะ เฮ้ย สองพัน damage บ้าปะเนี่ย หูยหัวขาดเลย บ้าเร็ว อุ้ย โอ้ปืนโคตรแรงเลยโอ้
She sawed it with thimbles, she sawed it with care,
อะไรวะเนี่ย
it with forks and hope.
โคตรต่างอะคุณผู้ชม
Johnny, payload.
ไปฮะ คือแบบต่างกับ ตัวเก่าผมลี้ลับเลยว่ะโอ้โหสุดยอด สุดจัดเลยเว้ย ไปดิ
Bushido two, bomb's name was what?
บูชิโดะทูเร็วเข้าต่อไปแล้ว
We
The Demolitron. We're good to blow.
ต้องเราพร้อมจะระเบิดแล้ว
Fuck out of there, Johnny!
โอเคไป อ้าว อะไรวะ
Shoot the cables!
ไหนอะสายเคเบิลล่ะ อ๋อ มา
Get the rotor!
โอ้โหเรียบร้อย
We're on our way!
อ่ะฮะ มีอะไรมีอะไรให้ช่วยหน่อยแล้วกัน
Not done yet. Still need to feed this to their subnet.
ใช่ครับผม
Fucking knew it!
ว่าแล้วไงล่ะ
This was never about Arasaka. This was about your groupie output, wasn't it?
ไม่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
Not like you could ever understand.
อยากว่าเธอจะอยากอยากว่าเธอจะเข้าใจนรก
You're on your own.
นายต้องนายต้องเป็นคนเดียวนะให้เวลาสี่นาที
Four if you want to ride out of
ถ้าจะออกไปด้วยกันอะ
Door lock breached.
ชิบหายละ
Arasaka sons of bitches incoming.
Love you, Spider.
โอ้ชิต
Whole world loves me.
มาดิ โอ้โหปืนเบาจังวะ
Lay it on him!
เออ มาดิ มาดิโอ้โหโคตรเดือดเลยปืนอะไรวะเนี่ย รอดเหรอ มาดิ ไปเร็ว สี่นาทีแล้วนะ อุ้ย โอ้โหปืนโคตรแรงเลยว่ะ ถึงที่คิว เผาเออโอ้โหอุ้ย
We got K I A!
เผาเผาเผา เผา ยิง ตายโอ้เดือดจริง เผา ยิงโอ้โห ถึงแล้ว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 
Closing in on the access.
โอเค
Slot in.
เชื่อมเลย จัดไปฮะจังหวะนี้
Sweet icebreaker. Foreign, right?
อัปโหลด ไวรัสนะฮะ Liberator
Just wonder if you know anyone who can switch the subnet protocol.
Hilarious.
โห นี่คือตัวเราเหรอเท่ว่ะ
You gonna help or not?
Do spiders spin webs?
ปืนก็โคตรแรงเลยเว้ย
It's time we caught some flies.
Thanks, Murph.
Now, just for good measure. Holy cyber cow. We're on T V. Take a look.
And we turn now to Arasaka Tower.
ออกทีวีด้วยเว้ย
Its evacuation ongoing after an unidentified terrorist organization
โอ้โห ตึกอาราสกะนะฮะ ผู้คน อพยพพากันออกมาอย่างต่อเนื่องเลยหลังจากที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายนิรนามได้เผยแพร่นะฮะ
released a manifesto threatening violence. The terrorists stating their desire to, quote-unquote,
ผู้ก่อการร้าย แถลงว่าต้องการที่จะโค่นล้ม อนุสาวรีย์ลัทธิ
topple a monument to corporate colonialism.
ล่าอาณานิคมของบริษัท
Night City's mayor, Mbote Ebunike, has issued a statement declaring that he will bring the full force of the law to bear in response to any act of terrorism.
นายเอมโบเล่เอบูดิ เก้ นายกเทศมนตรีของ ไนท์ซิตี้ออกแถลงการประกาศว่าเขาจะ ใช้กำลังพลเต็มจำนวนนะฮะ ตามกฎหมาย ทั้งหมดเพื่อจัดการ กับพวกเรานะฮะ
Going now to our reporter on the scene at Arasaka Tower.
ขอเชิญพบกับ ผู้สื่อข่าวณที่ เกิดเหตุ ของที่อาราสกะ
Hopefully he can shed some light on the situation as events
ทาวเวอร์ หวังว่าเขาจะรายงานเหตุการณ์นะ
All set.
unfold.
เรียบร้อย
Now get out of there.
ไปเถอะ
They're moving up. Hit the roof quick.
พวกมันขึ้นไปแล้วดาดฟ้าเร็ว โอ้ shit โอ้ shit อุ้ย โอ้ชิบหายแล้วไงล่ะ โอ้โห
Shit! That's Adam Smasher!
สวยแล้ว ได้อันดับสแมชเชอร์ดิ โอ้ยตัวโคตรใหญ่เลย จอห์นนี่วิ่ง ยิงไม่เข้าเลยบ้าเหอะ อ้าว
Murphy?
เบอร์ฟี่
Door's sealed, but it won't hold for long.
ประตูถูกกั้นไว้อะ
Run, Johnny.
วิ่ง จอห์นนี่
Like the wind.
โอเค
Johnny, move!
เอ้ย ถึงเว้ย เอาเฮ้ย เอา อะไรวะ ชิบหายแล้ว
Smasher.
สแมชเชอร์
Told you, Johnny boy.
ก็บอกแล้วไงไอ้จอนไอ้ดูจอนนี่
Told you I'd end you someday.
บอกแล้วว่า บอกแล้วไงว่าฉันจะช่วยชีวิตนายสักวันอะ โอ้แขนขาด ชิบหายแล้วฮะ จังหวะนี้นะครับ โอ้ my god นี่คือตัวเราเหรอเนี่ยเป็นไรอะ โดนอะไรวะ อาราสกะปะ
まだ生きています。わかりました。
เข้าใจแล้วเรากำลังไป
向かいます。
ผมมองไม่เห็นอะอะไรอะ อุ้ย
Let us try once more.
ตบหน้าผมทำไมเนี่ย
Your associates. Who are they?
ใครอะ
How did you acquire fissile material?
อ้าว ให้เพื่อนให้เพื่อนแกพูดก่อนแล้วปะ
Gonna give good cop over there a chance to say something?
เออ
Come on.
มาเร็ว เอา ไอ้นี่อยากยิงหน้ามันจริงๆเลยเว้ย
Which terrorist organization do you belong to?
ไม่บอก
How did you acquire fissile material?
จะบอกเขาไปเหรอวะ
Ah.
อยากมีปืนแล้วเอาเอามาจ่อหน้าจริงเลย
Huh.
เจ้านายแกดูไม่ประทับ ใจเลยนะ
Boss don't look too pleased with your efforts.
外せ。
ไปซะ
直接話をする。
ฉันอยากจ้องตาเขาหน่อยอะ เอาแล้วคนนี้คือพ่อใช่ปะที่โดนลูกฆ่าตายนะฮะ เอาแล้วว่ะมาได้อยากจ้องหน้ามานานแล้วถ้ามีปืนจะควักมายิงเลยเนี่ย
Hot damn.
ให้ตายสิ
Done and
เรียบร้อยไปซะแล้ว
gone.
ใครอะ
My husband died in that tower.
สามีฉัน เสียชีวิตในในตึกนั่นอะ
But there are fates worse
แต่ก็ยัง มีชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตายซะอีก เฮ้ยเครื่องอะไรวะ มีเข็มจิ้มหัวด้วย ไม่กลัวหรอกเว้ย
I didn't want him to die.
ถ้าฉัน ถ้าฉันไม่ฉันไม่ได้อยากให้เขาตายหรอกนะ
なぜ
ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ
このようなことを。
เอา
Why did you do this?
นายทำแบบนี้ทำไม
To
เพื่อจบเรื่องเลวร้ายที่
bring an end to the madness you wreak.
แกได้ทำไงล่ะ
人は嘘をつき、
ฉันก็พบว่าเวลาคนโกหกอ่ะคนเหล่านั้นมักจะหลอกลวงตัวเองบ่อยๆนะ
自分自身も欺く。だが死者は違う。
แต่ไม่ใช่คนตาย
死者は雄弁だが、
คนตายน่ะ
彼らは決して嘘をつかない。
ส่งเสียงดังมาก แต่คนตายโกหกไม่เป็นหรอก
死者の言葉には
มันช่างดีจริงเลย
つつましさがある。
ที่ได้ฟังเสียงจากคนตายเนี่ย
始めろ。
เริ่มได้ เฮ้ยทำไรอ่ะ เฮ้ย ทำอะไรวะ อุ๊ย อะไรอ่ะ เข้าไปหาคนแปลกหน้าเหรอ เอ๊ะ นี่ตัวเราดิ จอห์นนี่ปะ อ้าว นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ไม่ไม่ใช่จอห์นนี่ดิ ใครวะ หรือว่าใช่อ่ะ หวัดดี เอาจอห์นนี่เหรอ
And you?
เอาแล้วแกล่ะ
Who are you?
แกเป็นใคร เอ๊ะ มีเสียงอะไรสักอย่างอะ reboot ระบบ วินิจฉัย cyberware โครงสร้าง network คืออะไรอะ ถอดออก อะไรอะ เอ๊ะมองไม่เห็น ผมผมมองไม่เห็นฮะ อะไรนี่นี่คืออะไรอ่ะ มัน เอ้าผมยังผมยังรอดอยู่เหรอ เฮ้ย ผมยังรอดว่ะ โอเคไปไปไป ใช่ปะวะใช่ผมปะวะ คือผมจำมือได้ว่ามือผมจะมีแบบไอจุดที่มันเป็นสายเอาไว้เชื่อมต่ออะ แต่ว่าเราโดนยิงหัวไปแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรวะงงเลย ไม่เป็นไรฮะเราเรายังไงชีวิตเราก็ต้องก้าวต่อไปนะฮะ ไปกันต่อดีกว่าอย่าเสียเวลาอีกเลยนะครับผม อย่าไปอย่าไป โหเราคัดเอ้ยเฮ้ยใครอะ เฮ้ย ช่วยด้วย ใครอะ เราเราลุ้นกันดีกว่าฮะว่าใคร เฮ้ยเขาลากผมไปแล้วฮะ ลากไปไหนวะ เอ๊ะ ใครอะ
Ugh, heavier than he looks.
เฮ้ย เอาเด็กสเตอร์เหรอ
Now, listen, dog. I have done exactly what you asked.
เอา เด็กสเตอร์ดิ
So let's you and me figure this.
อุ๊ย อ้าวตายเลย โห
うん。
เฮ้ยทาเคบูระเหรอ
荒坂様、お父様の殺害犯を見つけました。
ท่านอาสกาครับ ผมเจอคนที่ฆ่าพ่อผมแล้ว
この男で間違いない。
เป็นเขาแน่ๆผมมั่นใจ
はい。
ครับ
いちじかんごには着くかと。
เวเด้ย
Fuck! Quiet!
เงียบไว้ <laughs> โอ้โหจบแล้วฮะมันรู้แล้วว่ะ ไปไหนเนี่ย
くそ、
ตัวเบ็ดเป็นบ้าเลย
ひどい匂いだ。
เอาก็นี่อยากขยะปะวะต้องเบ็ดดิโถเอ้ย ถามได้แปลกๆนะ เฮ้ย เฮ้ยเราเราโดนยิงไม่ใช่เหรอได้ยินไหม ต้องการความช่วยเหลือ อะไรอ่ะ อ้าวเครื่องฮิวปะ โอ้ เขายังชั่ว เอาเอาเอาเป็นไรวะทำไมต้องการความช่วยเหลือจากเราอ่ะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ไอพวกบ้าเอ้ย โอ้ยมันยิงซะ คุณเลย เออชนไปชนไปเออ มาปืนพร้อม ปืนเราเบาอ่ะ อะไรวะ โอเค มาดิ ระเบิดสักทีสิวะ เออ ช้อนช้อนช้อนมาแล้วช้อนมาเลย โอ้โห เออสวยครับ โอ้ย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 ตกเขาปะเนี่ย อุ้ยเกือบเกือบ ชิบหายละ ตายดิ ปืนมันเบาจังวะ โอ้โห ปืนเบาชิบหายแล้วผู้ชม จะตายแล้วเนี่ย เออ บูสเตอร์คงอยู่นี่ไม่นานหรอกนะ ยิงมัน ยิงไงวะ เอ้า เอ๊ะ ไหนอะโอ้ชิต ยิงยิงยิง โอ้ยอย่า วู้ โอ้ยปืนมันโอ้โหอุ้ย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 
いい加減死ね。
ตายไปซะ โอ้ย
落ちろ。
โอ้โหมัน เออก็แค่แหละยิงอย่างยากเลยบ้าเออ รอดไหมเนี่ย
Don't you dare faint again.
อย่าได้สลบอีกเชียวนะ
Keep your eyes open.
ลืมตาไว้
Fuck.
เวเลย เออ ผมไม่ยิงคุณหรอก นะ
We both could use medical attention.
เราน่าจะไปหาหมอกันนะ
Do you know a Ripperdoc whom you can trust?
รู้จักเรียกไปด็อกที่ เชื่อใจได้บ้าง ไหม รู้จักที่เก่งๆอยู่อะ
I know.
คือตอนนี้เราเจ็บไหมเรายังไม่อยากทะเลาะกับกับเขาอะนะ
Someone. We must get to Ripperdoc.
โอเค
Quickly.
วิกเตอร์
Victor
จะช่วยรักษาเราเอง
will fix us up.
โอ้ผมก็ไม่ไหวแล้ว ว่ะ
We have to get there somehow. Call someone.
โทรหาใครอะ หาก่อนแล้วกัน
Why?
ทำไม ทำไมถึงไม่ปล่อยฉันไปอะ
Why not just cut me loose? I'm a dead weight to you.
เออแปลกจัง
Make the call.
โทรหาซะ
All right, all right.
เอ อโอเคโอเค
Greetings.
ยินดีต้อนรับครับสแกนของฉันบอกว่าคุณอยู่ใน
My scanner indicates you are outside the service area.
พื้นที่ให้บริการ
Just come
รีบมา มารับที
pick me up. Need to get to Misty's
ต้องไปต้องไปที่ตำหนักของมิสตี้หน้าคลินิกของวิก
Esoterica. Front of Vic's.
Of course,
ได้เลยครับ
a vehicle is en route.
กำลังเดินทางนะ
It should arrive in less than twenty minutes.
ไม่เกินยี่สิบนาทีหรอก
What are you doing? Hey!
ทำอะไรอยู่น่ะเฮ้ย อ้าวหลับไปแล้วอะ
The personal link is damaged.
Please proceed to insert the jack below the ear, though not too deep. There should be auxiliary neurosockets between his lymph nodes, beneath the S C M muscle.
เฮ้ย คุณผู้ชมผมผมอยากเจอ แจ็คกี้แจ็คกี้อยู่ปะวะ
If I hit the vein by mistake, he will die.
แจ็คกี้อยู่ไหมอะ
Indeed, as he will if you do nothing.
I think I have the socket.
Now proceed to connect.
ทำไรอะ เออคุณผู้ชมผมว่ารู้สึกผิดมากเลยที่ผมเลือกเลือกแจ็คกี้ให้เราบนรถอะผมน่าจะเขาพาเขาไปส่งที่คลินิกนะ โคตรเซ็งเลยอะ
I cannot hold it.
ครั้งแล้วผมไปย้อนตอนตัดต่อมาโคตรเซ็งเลยคุณผู้ชมแล้วก็ ไอ้นี่อีกฮะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือผมน่าจะ เฮ้ยอะไรอะ
I need to rest.
ผมขอพักก่อน
That your blood?
นั่นเลือกคุณเหรอ
Misty!
มิสตี้
Pressure's tanking.
ความดันดิ่งฮวบเลย
It's neurogenic shock. He's dying.
เราประสาทช็อตด้วยกำลังจะตาย
Gotta cut my way through the occipital bone.
ต้องผ่าเข้าไปทาง กะโหลก
No other way.
ท้ายทอย ไม่มีที่อื่นแล้ว
There is risk of
I know what I'm doing.
รู้ด่าทำอะไรอ่ะ เอาเราฟื้นแล้ว อ้าวเราตื่นแล้วเว้ยคุณผู้ชม เอาวันนี้ครับคุณหมอ เอ๊ะเราสลบไปนานหรือเปล่าวะเนี่ย ผมอยากเจอแจ็คกี้อ่ะคิดถึงแจ็คกี้ว่ะ
How is he?
เขาเป็นไงบ้างอ่ะ อย่าฟื้นตัวช้ากว่าคุณอ่ะแต่
Slower on the mend than you, but
อาการก็ดีขึ้นทุกวันแหละนะ
getting better every day.
เฮ้ยทำไรอ่ะ ทำไรวะ
V,
วี
you in there?
สลบสลบหรือเปล่า
My head.
โอ้ย หัวฉันล่ะ
How you feeling?
รู้สึกไงบ้างอะ เออ รู้สึกแบบว่าอยากแปลกไปอะ
I don't know, Vic.
ไม่รู้สิวิก
Ears are ringing,
หูอะ
and I'm seeing shit.
ได้ยินเสียง ตลอดเลย มองอะไรไม่เห็นด้วยภาพหลอนนะพวกเนี้ยอธิบายให้ฟังได้ป่ะ
These hallucinations, describe them to me.
Blinding lights.
แสงจ้าจนมองไม่เห็นอะไรเลย
It's loud.
เสียงดังมาก
I'm on stage and I almost can't breathe.
อยู่บน เวที อะ และ แทบหายใจไม่ออกเลย
I'm so damn full of
ใจเต็มไปด้วยความเกลียดชัง
hatred. Then I let it all out into a mic,
และฉันตะโกนออกมาใส่ไมโครโฟนอะ
and I realized it didn't help.
แต่ว่า มันไม่ช่วยอะไรเลย
I don't feel any better.
รู้สึกไม่รู้สึกดีขึ้นด้วย
And then,
สัญญานะว่าจะไม่หัวเราะอ่ะ
promise not to laugh. I plant a bomb in Arasaka Tower.
จากนั้นอ่ะ ฉันก็วางระเบิดในตึกอาราสกะทาวเวอร์อ่ะ
Nothing there to laugh about.
ไม่เห็นมีอะไร น่าขำเลย เอ่อไนซิตี้ดูไม่เหมือนเดิมอ่ะ
Night City looked
เออแปลกๆไป
different, strange, and I hated it.
และฉันเกลียดมันอ่ะ
Hated everybody,
เกลียดทุกคนเลย
every inch.
ทุกตารางนิ้วด้วย
It was too real,
มันเหมือนจริงมากเลยนะ
even for a lucid dream.
แม้แม้จะ เป็นฝันที่รู้สึกตัวก็เถอะ
You weren't dreaming, V.
วีนายไม่ได้ฝันหรอก
Those were memories. There's a personality construct on that shard.
นั่นหนาความทรงจำชิป นั้นมีโครงสร้างของลักษณะนิสัยอยู่อ่ะ
Dreams you had
ความฝันที่นายฝัน ไปอ่ะ
are from his past.
มันคืออดีตของเขา จะเดี๋ยวนะ
Hang on. You mean to say there's an actual terrorist in my head?
นี่นายกำลังบอกว่าตอนเนี้ย มีผู้ก่อการมีมีผู้ก่อการร้ายในหัวในหัวของฉันเหรอ
Right now?
That's right, Johnny Silverhand.
ใช่แล้วจอห์นนี่ ซิลเวอร์แฮนด์
Had his crowning moment about fifty years ago.
เขาดังมาก เลยนะ เมื่อห้าสิบปีที่แล้วอ่ะ
A H Q bombing.
เคยได้ยินเรื่องเหตุระเบิด ศูนย์บัญชาการของอาราสกะไหมล่ะ
You heard of it? His doing.
ฝีมือเขาเองอ่ะ
People say he's buried under the rubble.
เล่ากัน ว่าเขาถูกฝังอยู่ใต้ซากตึกนั่นอ่ะ
<sighs>
เอออย่างไรก็ตาม
Anyway,
อะนะ
it's not what's important right now.
ไม่ใช่ สิ่งไม่ใช่สิ่งสำคัญหรอกตอนเนี้ย เออเรื่องอะไรอ่ะ
What is?
เรื่องอะไรอ่ะ
The biochip.
ไบโอชิปนั่นอ่ะ
It's
พูดง่ายเลยมันคือระเบิดที่จุดชนวนไปแล้ว
basically a bomb. Fuse lit already. You don't have much time left.
นายเหลือเวลาอีกไม่มากนะ
Much
อย่างมากก็อีกสองสามอาทิตย์อ่ะ
life.
โอ้ โหชิบหายแล้วคุณผู้ชม
A few weeks, tops. Silverhand's construct is overwriting your consciousness,
คือผมคือผมจะ ตายเหรอ
gradually taking over your body until one day you'll just be
อ้าวเฮ้ย
gone.
คือเหมือนซิลเวอร์แฮนด์จะมาครอบครอบครอบงำจิตใจผมปะ เอาเฮ้ยเครียดทำไมอ่ะ
V,
วี
it's important you get all this.
นี่คือเรื่อง สำคัญที่นายควรจะรู้ไว้นะ
You'll fix me up, right?
นายจะรัก รักษาผมได้ใช่ไหมวิก
Vic?
If I could, I would be.
ถ้าฉันทำได้ฉันทำไปแล้ว
Believe me.
เชื่อฉันเถอะวีแต่เรื่อง เนี้ย
This is... it's way beyond what I know how to do.
มันเกินความสามารถ ฉันอะ
You're the best of the best, Vic.
นายคือมือดี ที่สุดเลยนะวิก
Why can't you help me?
ทำไมช่วยผมไม่ได้ล่ะ
You want the long story or the short?
อยากจะฟังเรื่องยาวหรือเรื่องสั้นๆล่ะ ทำไมฉันต้องตายด้วย อ่ะ
I have to die.
ฉันกำลังจะตาย
I am going to die. That's what you're saying.
นั่นคือสิ่งที่นายจะบอกใช่ไหม
Prove it.
พิสูจน์สิ
Hmm.
เออ
Dex shot you, right?
ได้ยิงนายใช่ปะ
The bullet damaged your chip slot and your brain.
กระสุนของ คนร้ายช่องใส่ ชิปและสมองของนายไปแล้ว
The biochip revived and
โรชิปถูกปลุกขึ้นมาและเกิดการลักวงจรอ่ะ
short-circuited you. Started uploading data
มันเลยอัปโหลด ข้อมูลเข้าไปในหัวของนายไง
into your head. As far as it was concerned, your brain was an empty vessel that needed to be filled by the engram it was carrying.
เท่าที่กังวล ตอนนี้นะสมองของ นายก็เหมือนกับ กล่องเปล่าที่ จำเป็นต้องเติมให้เต็มด้วย เอ็นแกรมที่บันทึกไว้ อ่ะ
Empty vessel?
กล่องเปล่า เหรอแต่ผมอยู่นี่นะ
But I'm right here. All of this, it's me.
ทุกอย่างนี่คือผมนะ ใช่ปะ
The shard doesn't read, it writes.
ชิปนั้นไม่ได้มีไม่อ่านนะ แต่ว่ามีไม่เขียน
Headache of yours
ไอ้ครับปวดของนายเหรอมันเป็นเพราะไบโอชิปนั่นแหละกำลังเดินทางเส้นประสาทเก่าของนายไง
is the biochip rewiring your neural pathways, building new neural structures,
แล้วก็โครงสร้างระบบประสาทใหม่ๆไปพร้อมๆกัน เลย
doing away with the old.
ชิบหายละผมจะตายอ่ะ
From where the shard's sitting,
มันจะสิ่งที่ชิปนั้นทำกับส่วนที่เหลือของนายแล้วอ่ะ
you, what's left,
มันคือก้อนเดือดร้อนที่ต้องกำจัด ทิ้ง
is all a tumor that needs to be excised.
โอ้ชิต เราถอดชิปนี้ออกไม่ได้เหรอ
Can't we just take the chip out?
หรือปิดไม่ได้หรือไง
Or switch it off?
เหมือนเราสองอย่างแหละเพราะนายจะตายทันที
Either way is out of the question. You'd die immediately.
ชีต แล้วทำไงดีอะ
Vic,
วิก
you've always come through for me.
นายคอยช่วยผมมาเสมอ เลย นะ
If there's nothing you can do to help me, then...
ถ้า นายไม่สามารถช่วย อะไรฉันได้อีก แล้วถ้าทำทำไงต่อล่ะ
Well, what the hell do I do?
ได้โปรดบอกสักที
Tell me, please. Vic.
I wish I knew, kid.
ฉันก็รู้เหมือนกันแหละ
Misty?
มิสตี้ อ้าวไปไหนแล้ววะ
You're asking too much from an old-timer like Vic.
นายของคนแก่ อย่างวิกมากเกินไปแล้วนะ
Come on, V.
เร็วเข้าวี
Let's get you home.
กลับบ้านกัน อะไรนะ
And I thought I was gonna die.
แล้วเขาก็ตายอ่ะ
With him in my sleep.
อ้าว อยากเห็นหน้าตัวเองอ่ะ
Sleep's a small hint of death.
สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
The inevitable.
Can't actually tell if I'm awake now.
ฉันไม่แน่ใจนะ ว่าตอนนี้ฉันตื่นอยู่หรือเปล่าอ่ะ อาจจะตายไปแล้วก็ได้อ่ะ
I mean, I could be dead already, right?
ใช่ไหม
Not something to focus on, V.
นั่นไม่ใช่เรื่องที่ควรคิดตอนนี้นะวี ปล่อยวางก่อนเถอะ
Let it go. Here,
เนี่ย
got some meds for you.
ยาของนาย
Omega blockers.
โอเมก้าบล็อกเกอร์
Taken regularly, they'll keep things from progressing too quickly.
ใช้เป็น ประจำ มันจะช่วยอาการต่างๆไม่แพร่ขยายเร็วเกินไป สีฟ้านะ
Also, you should keep that guest of yours calm
อีกอย่าง ไม่ช่วยให้แขกในหัวของนายอ่ะ
and quiet.
เงียบสงบลงด้วยนะซูซู โดเอนโดทิซิล
Pseudoendotrizine's from me.
จากฉันเอง
Effect will be opposite. It'll speed things up.
ผลจะตรงข้าม กันอะทำให้นายเร็วขึ้น
Free the demon, so to speak.
และว่าการปลดปล่อยปีศาจก็ได้ โอเค สีฟ้าระงับ สีแดงปลดปล่อย ผมไม่อยากจะถามเยอะ เขาอุตส่าห์ให้ยาช่วยผมมานะ
I gotta lie down.
ฉันอยากฉันอยากนอนพักหน่อยอะ เจอกันแล้วกันนะ
Here,
เอาดิ
got one more thing for you.
มีมีอยากอยากจะให้อ่ะ
Vic pulled this out of your skull.
วิกดึงไอ้นี่ออกมาจาก หัวของนายอ่ะ
A lucky charm?
เครื่องรางนำโชคอะนะ
Promise you'll try to get some sleep.
สัญญา แบบสัญญาแบบว่านายจะพยายามนอนให้หลับอ่ะ เลือกแจ็คก็ดีเออ
Misty, wait.
เดอะมิสตี้เออ
Uh,
เออ
about Jackie.
เลือกแจ็คกี้อ่ะรู้แล้วใช่ปะ
Yeah?
ว่าไง เขาเป็นเพื่อนสนิทของฉันเลยนะ
Jack
แจ็ค
was the best friend I ever had.
เป็นเพื่อนสนิทคน เดียวของฉันเลยอ่ะ
I'm gonna miss him something awful.
ฉันจะ ต้องคิดถึงเขามากแน่ๆเลย
If he was here,
ถ้าเขายังอยู่นะ
he'd tell you to get your ass out of bed in the morning and do what you need to do.
เขาก็บอก ให้นายขึ้นจากเตียงในตอนเช้าแหละ และทำสิ่งที่นายต้องทำแน่นอนเลย
But right now, you need rest.
แต่ตอนนี้ นายต้องพักก่อนนะ
So sleep.
นอนก่อน
Please sleep.
ขอร้องอ่ะ ขอบคุณมากเลยมิสตี้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆเลยนะ ผมคิดถึงแจ็คกี้ว่ะโอ้โห นี่ก็คือกระสุนในหัวผมใช่ไหม ขอบคุณมากนะวิก ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผม เฮ้ยเศร้าจังเลยคิดถึงคิดถึงแจ็คกี้แหละแต่ว่าเรื่องราวผ่านไปแล้วก็ต้องปล่อยใช่ไหม อุตส่าห์เดินทางด้วยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Gotta get out of here, understand?
ออกไปที่นี่ซะเข้าใจไหม เฮ้ย
And I'll kill anyone who gets in my way,
ฉันจะฆ่าทุกคนที่ขวางทางฉัน
you included.
รวมทั้งแกด้วย อย่าไม่เอาจอห์นวิกอย่าพึ่ง ไม่เอาแล้วจอห์นวิกนะไม่เอาแล้วจอห์นวิกนะ
Need a smoke.
ต้องการบุหรี่
Where'd you stash yours?
นายเก็บของไปที่ไหน เสียงอะไรอ่ะอยู่ไหนอะจอห์นวิกอ่ะ ไหนวะ เฮ้ยฉันไม่สูบบุหรี่นะ
Don't smoke.
ฉันไม่สูบบุหรี่
Then go out and get some.
ก็ออกไป ซื้อสิ
Just need one last one.
แค่มวน เดียวมวนสุดท้าย
Jesus fucking Christ, man.
พระเจ้าช่วย อะไรวะ
The fuck kind of joy toy are you supposed to be?
ออกไปซะ
Fucking go soft.
อะไรวะ โอ้โหดูไม่ดูไม่ได้ดูผู้ชมฮะ คุณผู้ชมครับผมทางการ part นี้ผมขอจบเพียงนี้แล้วนะผู้ชมฮะขอจบแบบสั้นๆก่อนแล้วเดี๋ยว part หน้าผมมาต่อให้ยาวๆเลยนะครับผมเนื่องจาก part นี้ผมไม่ไหวแล้ว เสียงผมอาจจะแบบแปลกๆนิดนึงนะ แต่ยังไงก็ขอบคุณผู้ชมท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับผมที่เข้ารับชมนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว part หน้าเราคุยกับ จอห์นวิกกันนะฮะ โอเคปะ part นี้ได้ไปก่อนนะผมท่านผู้ชมสวัสดีครับเจอกันครับผมสวัสดีครับเจอกันยูฮู บ๊ายบาย